Virtual Run ของ Gofive เนี่ยเรามีรางวัลใหญ่สุดๆ นั่นก็คือ support ค่าเที่ยวบินต่างประเทศให้นั่นเอง โอ้โหแค่ทุกคนทำเป้าหมายให้ครบเนี่ย
เพียง
15,000 กิโลเมตร โอ้โห
ก็
รู้แหละว่า Take Challenge มันอยู่ในสายเลือดชาว Gofive อยู่แล้ว แต่ 15,000 โลนี่มัน challenge เกินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าลองคิดแบบนี้ดูล่ะ คือ 15,000 กิโลเนี่ย ชาว Gofive ทุกคน 100 คน ช่วยกันวิ่ง เท่ากับว่าวิ่งคนละ 150 กิโล โอ้โห ยังดูเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่เรามีระยะเวลาอยู่ 3 เดือน นั่นก็แปลว่าแต่ละเดือนทุกคนก็วิ่งแค่ 50 กิโลใกล้จะเป็นไปได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ 50 โลมันก็เยอะอยู่นะ งั้นเอางี้เดือนหนึ่งเรามี 4 สัปดาห์ ก็เท่ากับว่าต้องวิ่งสัปดาห์ละ 12.5 กิโล ดังนั้นถ้าเราตั้งแผนว่าเราจะวิ่งสัก 3 วัน เราก็ต้องวิ่งอยู่ที่ 4 กิโลนิดๆ ถ้าขยันเพิ่มอีกนิดวิ่ง 4 วันก็จะเหลืออยู่ที่ 3 กิโลหน่อยๆ ขยันมากๆอ่ะสัก 5 วันเลย อุ้ยก็อยู่ที่ 2.5 โลแล้วอ่ะถ้าแบบขยันสุดๆเลยวิ่งทุกวัน 7 วันเนี่ยก็เหลือแค่วิ่ง 1.7 โลเท่านั้น โอ้โห ถึงมันจะดูยากลำบากดู challenge นิดนึง แต่เราก็เชื่อมั่นว่า Gofive ทุกคนทำได้แน่นอน เพราะว่า